Niggas in my grill tryna phase me.
กราบสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องรถเก่งมือ2คัดเกรด by เซลเฟิร์ส นะครับผม วันนี้นะครับเฟิร์สมี Toyota Altis มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ Toyota Altis อีกแล้วนะครับผม ตอนนี้อันติสมาใหม่เยอะมากนะครับอย่าเพิ่งเบื่อผมนะ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดของตัวนี้ก่อนนะครับทีเด็ดแน่นอนนะฮะ Toyota Altis นะครับ 1.8E นะครับราคาขายเพียง 299,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ปีรุ่นนะครับเป็นปี 13 นะครับผมสีบรอนซ์เงินนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 205,806 กิโลเมตรนะครับผม ชนิดเชื้อเพลิงที่รองรับนะครับตัวนี้จะรองรับเป็นเบนซินนะครับแก๊สโซฮอล์9195 นะครับรองรับสูงสุดถึง E85 เลยนะครับผม ต่อไปนะครับในส่วนของออปชันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแค่คร่าวๆพอเนาะออปชัน เพราะว่าทำคลิปเป็นออปชันเยอะละนะฮะ ไฟหน้านะครับไฟหน้าของตัวนี้นะครับ 1.8e ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า multi-reflector นะฮะเดี๋ยวผมเพิ่มแสงนิดนึง ตกแต่งด้วยกระจังหน้าแถบรมดำนะครับผมไม่ใช่โครเมียมนะ นะฮะ มาต่อกันที่ บอดี้ข้างรถนะครับผม ตรงหูช้างกระจกนะครับมีไฟเลี้ยวติดมาในตัวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มากันถึงที่ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กเดิมๆจากโตโยต้านะครับแม็กขนาด 16 นะครับผม แล้วก็ข้างประตูนะครับตกแต่งด้วยแถบโครเมียมนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะฮะสภาพสียังเนี้ยบๆอยู่เลยนะสียังไม่เป็นเปลือกส้มเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะใกล้ๆหน่อย สียังไม่เป็นเปลือกส้มเลยนะครับผมมีกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งสี่บานนะครับกันสาดข้างเนาะ แล้วก็ ท้ายนะครับอย่างเนี้ยบๆอย่างนี้เลยเป็นชุดไฟท้าย reflector เหมือนกันนะครับ ดูสภาพนะครับยังเนี้ยบๆอยู่นะ สวยๆเลยสภาพสียังสวยๆเลยนะฮะ โลโก้โตโยต้าแถบโครเมียมนะครับ ยังกิ้งๆอยู่นะฮะอย่างที่ผมพูดทุกคลิปนะครับว่าเพชรยนต์ของเรานะครับ คัดรถคุณภาพจริงๆนะครับพอรถชนหนักรถตัดต่อแต่งเติมนะครับต่อ หรือว่าทำสีเนี่ยเราไม่เอามาเลยนะฮะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเฟิร์สจะให้ดู detail ของตัวหน้าห้องเครื่องกับภายในนะครับผม มาถึงในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์บ้างนะครับเดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงเลยนะครับผม ฝากระโปรงยังเดิมๆนะครับ รอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ปั๊ม Toyota นะครับ ยังอยู่ครบถ้วนหมดทุกจุดนะฮะ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ แผ่นซับความร้อนอยู่ในสภาพ 80-90% เลยนะ ใช้งานน้อยมากนะครับ จะพูดว่าไม่ใช้เลยก็ไม่ได้นะฮะแต่ผมให้ดูสภาพจริงๆนะว่ามัน 80-90% เลยนะครับ ยังไม่ขาดยังไม่หลุดลุ่ยนะครับผม นะฮะรับมาต่อตรงที่ตัว body นะครับผมให้ดูรอยแต้มสีจากโรงงานนะครับเครื่องเดิมๆนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับผม เมื่อกี้เราดูที่ฝาละเป็นฝาเดิมน็อตก็ยังไม่ถูกไขนะครับยืนยันได้ชัดเจนเลยนะฮะ ว่ารถเดิมๆนะครับ ตัวเครื่องนะครับเป็นตัวเครื่อง Duo VVTi นะครับ ผมให้ดูสภาพหน้าห้องเครื่องด้วยนะครับยังเนียบๆแบบนี้เลยนะ ครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนลาเชนรู้นะฮะ รถเดิมๆแน่นอนนะครับมีรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูที่น็อตฝั่งขวาบ้างนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับเฟิร์สให้ดูหน้าห้องเครื่องไปละเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของภายในบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ในส่วนของภายในรถนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มตั้งแต่ให้ดูตรงขอบประตูก่อนเลยนะอยากให้ลูกค้าดูจริงๆนะครับว่ารถมันรถเดิมๆนะฮะเห็นไหมฮะรอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ ผมยังไม่ได้ถอดออกมานะ นี่ครับเดิมๆแน่นอนเล็บจิกเข้านิดหน่อยนะครับปกติเลยเดิมๆ นะฮะ ชัดๆเลยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งครับว่ารถเราไม่เอารถที่โดนชนหนักหรือต่อแต่งเติมมากนะครับ ตรงนี้เพชรยนต์เรามีรับประกันนะครับผม มาถึงในส่วนของประตูด้านคนขับนะครับ ก็ปกติครับ ไฟฟ้ากระจกพับไฟฟ้าทั้ง4ด้าน4บานนะครับแล้วก็แต่จะออโต้เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ตรงด้านล่างนะครับมีสครับเพจติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกันรอย นะฮะก่อนที่จะไปดูถึงฟังก์ชันนะครับผมให้ดูใต้ท้องนิดหนึ่งนะครับผม เห็นไหมฮะสนิมยังไม่ขึ้นนะครับรถคันนี้ไม่เคยจมน้ำแน่นอนนะครับยืนยันได้เลยนะครับลองดูสภาพฮะ ไม่มีสนิมนะครับ เนียบๆอย่างนี้เลย นะครับผม แล้วก็ออปชั่นภายในที่ได้มานะครับอย่างแรกเลยเป็นชุด ปรับกระจกไฟฟ้านะครับผม แล้วก็พวงมาลัยนะครับ วัสดุทำด้วยหนังนะครับตัวนี้ พวงมาลัย power นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นเบาะ เบาะนะครับเบาะภายในนะครับตัวนี้มันจะเป็นเบาะผ้านะครับผม สภาพยังดีอยู่นะ ให้ลูกค้าดูได้นะครับ เบาะยังสภาพอย่างนี้เลยแต่เบาะผ้านะครับถ้าลูกค้าคิดว่ายังไม่สะอาดมันสามารถซักเพิ่มเติมได้นะฮะ เพราะว่ามันก็ ถ้าถามผมนะมันก็คือรถที่เราใช้งานมาแล้วแหละแต่ถือว่าสภาพดีนะ เพราะเบาะผ้าที่จริงดูแลยากนะฮะแต่นี่สภาพยังสวยๆอยู่เลย นะครับผมเก็บงานนิดหน่อยก็ได้ละคันนี้ นะฮะภายในตกแต่งเป็นทูโทนนะครับสีครีมนะฮะ ตัดกับสีดำนะครับ รถไม่ค่อยตากแดดแน่นอนครับดูจากสีคอนโซลนะฮะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทตัวรถให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 205,854 กิโลไมล์แท้เดิมๆครับ ตรงนี้นะครับไม่มีการกอไมล์ลูกค้าสามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดมีการกอไมล์เนี่ยทางบริษัทยินดีรับผิดชอบ นะครับผม ระบบเครื่องเสียงนะครับตัวนี้ไปทำจอมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะตัวนี้จะรองรับ CD DVD AUX นะครับผม ใส่ได้หมดนะครับ ระบบแอร์ที่ผมชอบเลยขนาดปีเก่ายังมีเลยนะระบบแอร์เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับผม เขาให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับตัว 1,800 นี่นะครับ AUX ระบบเกียร์ CVT นะฮะ แล้วก็อย่างอื่นก็จะเป็นพวก ฝั่ง ในเก๊ะนะครับผม นะครับเก๊ะมี2ชั้น นะครับ สภาพเบาะหลังผมให้ดูแล้วเนาะ ดูนะครับเพดานยังใสๆอยู่เลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยครับ อัลติสนะครับของตัวนี้เป็นปี 2013 นะครับซึ่งเดี๋ยวผมให้ดู detail อีกรอบหนึ่งนะ ฮะราคาเพียง 299,000 บาทเพียงเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมนะครับ กับเลขไมล์ 25,806 กิโลเมตรนะครับไมล์เดิมๆไม่มีการกอนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีโครงการอยากหารถขนาดกลางใช้ขนาดเครื่อง 1,800 ผมขอแนะนำตัวนี้เลยเป็นอัลติส 1.8E ตัวนี้ครับรับรองว่า ออกไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับปัญหาจุกจิกก็น้อยอะไหล่ก็หาง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับเฟิร์สมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับฟรีดาวน์นะครับสำหรับลูกค้าที่ทำงานบริษัทนะออกมาเป็นสลิปเงินเดือนฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าอัลติส 1.8E คันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ